แล้วก็แลกเอามาซึ่งแผ่นดินฝันทองแล้วก็มาให้พวกเราย่ำยีกันอย่างไม่รู้คุณค่า อีกวลีหนึ่งมีคำกล่าวเรื่องอมาตยาธิปไตย ที่จริงแล้วคำนี้เนี่ยไม่ผิด เพราะว่าเราได้อธิปไตยมาจากพระราชา เจ้านายถือว่าเป็นอมาตย์เป็นอมาตยา รัชกาลรัชกาลที่เจ็ดท่านพระราชทานอำนาจให้แก่ปวงชนไม่ได้ให้อำนาจแก่คณะราษฎรผู้ปฏิวัติ ในรัฐสมัยนั้น แล้วเมื่อเรารับอำนาจมาทุกคนมีอำนาจ มีอาญาสิทธิ์ของตน ใครจะมาเรียกว่าอำนาจนี้ว่าเป็นประเภทอมาตยาธิปไตยก็ตามทีเถอะแต่สำหรับหลวงปู่เราเห็นว่า ท่านให้ด้วยความเห็นคุณค่าของพวกเรา ท่านให้เพราะว่าเคารพศักดิ์และสิทธิ์ของพวกเรา ท่านให้เพราะเห็นว่าอำนาจไม่ควรจะอยู่กับอัตตาธิปไตยหรือใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็ด้วยระบบนี้เราก็อยู่กันมายาวนานจนถึงวันนี้ก็ร่วมแปดสิบปีแล้วเก้าสิบปีจะร้อยปีอยู่แล้วในหลักประชาธิปไตยของแผ่นดินไทย ถ้า ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรมันก็ยังอยู่กันได้ แต่วันนี้เนี่ยมันมีคนบางกลุ่มที่ออกมาตำหนิติด่าประจานเหยียดหยามคำว่าอมาตยาธิปไตยเป็นเรื่องไม่ดีเป็นเรื่องไร้สาระ ซึ่งต้นกำเนิดของของอมาตยาธิปไตยก็มาจากราชวงศ์ใน ราชวงศ์รัตนโกสินทร์เนี่ยนี่ราชวงศ์จักรีมาจากราชวงศ์จักรี ก็คิดดูว่าเขากำลังด่าใคร เพราะฉะนั้น มันเหมือนเหมือนกับคนไม่กตัญญูแผ่นดินนะ อย่าไปตัดนะไอ้ขั้นตอนเนี้ย เหมือนกับคนไม่กตัญญูแผ่นดินเหมือนกับคนที่อาศัยพ่วงแพไปถึงฝั่งโน้นแล้วก็หันมาถีบหัวเรือทิ้งอ่ะเหมือนกับคนที่ เรียนหนังสือป สี่ พอไปขึ้นมัธยม ไปเข้ามหาวิทยาลัยก็หันมาด่าครูป สี่ กับมัธยมว่าโง่อ่ะ มันประมาณนั้นน่ะเหมือนกับลูกทรพีที่พ่อแม่เลี้ยงดูให้กำเนิดมาจนเติบใหญ่แล้วก็ส่งเสียให้เรียนแล้วก็กลับมาฆ่าพ่อแม่ เขาถามว่าพ่อแม่มีสิ่งที่ผิดอยู่บ้างไหมครูมีสิ่งที่ไม่รู้มีบ้างไหม มันก็มีแต่เขาเป็นพ่อเป็นแม่มีคุณแก่เราอ่ะ ทำไมเราต้องมาประจานเหยียดหยามดูถูกเหยียบย่ำทำร้ายทำลาย อย่างเงี้ยมันถือว่ามันไม่ถูกต้อง มันเครื่องแสดงบอกออกว่าอะไร มันเป็นเครื่องแสดงบอกออกว่า บอกและให้เราดูให้ออกว่าคนพวกนี้ขาดสัญลักษณ์ของมนุษย์ สัญลักษณ์มนุษย์คืออะไร นิมิตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตา เครื่องหมายของคนดีก็คือกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณ แล้วเขาก็เรียกร้องเหลือเกินให้พวกเรารู้ว่าใครคนไทยช่วยกันทำลายอมาตยาธิปไตย แต่ที่สุด ก็ทำตามใจกูสั่ง เพราะคนเรียกร้องมีอยู่คนเดียว คนที่ได้รับผลกระทบและเดือดร้อนมีอยู่แค่คณาธิปไตยคือคณะ มีอยู่กลุ่มเดียว แล้วก็คณะเหล่านี้ก็โดน control ด้วยอัตตาคือคนคนเดียว มันก็กลายเป็นพวกอัตตาและคณาธิปไตย มันจะดีกว่าอมาตยาธิปไตยตรงไหนอะ เพราะคนพวกนี้มันยังไม่ได้ทำอะไรให้แผ่นดินมานาวนานขนาดไหนเลย เพราะอายุไขของพวกมันเกิดมา มาเป็นนายกมาเป็นสวสสทำประโยชน์สักกี่ปีอะ ทำประโยชน์ให้แผ่นดินนี้สักกี่ปีแล้วเป็นประโยชน์จริงๆหรือเปล่า ถ้ารู้จักคิดอย่างนี้ฉันจะได้บอกไง ไม่รู้จักคิดแม้กระทั่งนักบวชในสักยะตระกูลเนี่ยน่าอายสังคมไทยเวลานี้มันไม่มีปัญญาเอาจริงๆไม่ใช้สติปัญญาในการคิดวิเคราะห์ไม่ขาดนิสมากรณังไสโยจริงๆมันก็เลยทำให้ประเทศชาติอ่อนแออย่างยั่งยืนอย่างทุกวันนี้ ไม่ใช่แข็งแรงอย่างยั่งยืน นั่นเป็นเรื่องน่าห่วงมากๆน่าห่วงจริงๆว่าเวลานี้เขากำลังเอาเมืองประแผ่นดินไทยไปเล่นอะไรกันอยู่ พวกเราในฐานะที่เป็นคนชนทุกชั้นแล้วก็เป็นคนอยู่กลางๆไม่ใช่สีเหลืองสีแดงอะไรก็แล้วแต่ อย่าปล่อยให้สีอะไรก็ตามที มาทำลายสีแห่งธงชาติไทย สำคัญที่สุด อย่าปล่อยให้สีอะไรก็ตามทีมาทำลายสีแห่งธงชาติไทย สีขาวหมายถึงพระศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงอะไร อืม สีแดงหมายถึง ประชาชน งั้นอย่าปล่อยให้สีอะไรมาทำลายสามสีแห่งธงชาติไทย งั้นพวกคุณก็ต้องช่วยกันดูแล อย่าบอกว่าฉันแก่แล้วฉันยังเด็กอยู่ ฉันคือคนไทยหรือเปล่าล่ะ ถ้าฉันคือคนไทยฉันก็ต้องช่วยกันล่ะ จบ
สาธุครับ ครับกราบนมัสการขออนุญาตหลวงปู่นะครับ
อ้าว หัวหน้าพันธมิตรมานั่งอยู่นี่ สาขาวัดอ้อน้อย
ครับ อันนี้เป็นเทปที่ออกรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับ ซึ่งจะเป็นเวลาที่จะออกช่วงสงกรานต์ครับหลวงปู่
เอาเหรอ
ครับก็
ก็เดี๋ยวพูดสงกรานต์หน่อยแล้วกัน
ครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยประเด็นที่ค่อนข้างจะชัดเจนก็คือเรื่องของการที่มีการพยายามเชิญชวน หรือว่าเรียกร้องให้มีการงดขายเหล้าแต่รู้สึกจะไม่สำเร็จ แล้วก็ไปเพิ่มมาตรการอื่นๆแทนก็คือการตรวจจับหรือตรวจมีจุดตรวจสอบเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมหมื่นจุดก็เป็นสี่หมื่นจุด แล้วก็มีการงดขายงดเอ่องดดื่มเหล้าบนท้องถนนมากขึ้น
เขากลัวตำรวจจราจรไม่มีงานทำ เขากลัวอพปรตกงานและไม่ได้เบี้ยเลี้ยง เขากำลังกระจายรายได้เบี้ยเลี้ยง เพื่อให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง คุณนะคิดไม่ทันเขาเอง แล้วเขาก็กลัวว่าพนักงานทำเหล้ามันจะตกงาน กลัวบริษัทเหล้าจะเจ๊ง และกลัวว่าคนกินเหล้าจะไม่ตาย กลัวว่าสัปเหร่อจะไม่มีงานทำ กลัวว่าพระจะไม่ได้สวดผี กลัวว่าโลงจะขายไม่ดี กลัวว่าเมรุจะร้างแล้วว่างควันไฟ แล้วมันกลัวว่าดอกไม้จันทน์จะไม่มีใครซื้อ เขากลัวว่าเอ่อพวงหรีดจะขายไม่ได้ กลัวว่าดอกไม้จะไม่มีใครปลูก เขากลัวว่าข้าวต้มจะไม่มีใครกิน กลัวว่าน้ำอัดลมจะขายไม่ได้ เขากลัวเศรษฐกิจมันจะไม่ผันไป เขาก็เลยให้คนกินเหล้าให้ตายให้มากขึ้น นี่เป็นความกลัวครบวงจรของเขา เข้าใจไหม
ผมไม่นึกว่าครบ
เห็นเห็นด้วยไหมท่านชาว
โอ้
เพราะฉะนั้น
ครับ
รัฐบาลกำลังดำเนินนโยบายอะไรล่ะ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
อ้าวนี่ไง นี่แหละถูกช่องเขาเลยล่ะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ใครก็คิดและคาดไม่ถึง คุณลองหลับตานึกดูถ้าคนตายหนึ่งคนเนี่ยเศรษฐกิจมันรุ่งเรืองขนาดไหน
เพราะมีหลายองค์ประกอบที่จะ
เออใช่ อย่างน้อยๆพระก็มีงานทำ
สามารถนำมา
พระไม่ตกงานแหละ ต้องนิมนต์พระไปสวดแต่คงไม่ได้นิมนต์ฉันหรอก เออพระได้สวดเด็กวัดได้ตะตัง
ครับ
เออ สัปเหร่อมีงานทำศาลามีคนเช่า ค่าน้ำค่าไฟก็เพิ่ม ว่าทุกอย่างมันครบองค์วงจรหมด เพราะงั้นปล่อยให้กินแล้วตายไปเหอะ มันจะได้เศรษฐกิจดี เขาคิดกันอย่างนั้น จบเลย
ก็กำลังอึ้งอยู่ฮะเดี๋ยว คือจะปรึกษาหมอก่อน วันนี้ผมว่าต้องรักษาผมด้วยก่อนนะ
เจอเจอคำตอบนี้เป็นประสาทกินเลยเหรอ เอ้าเขากำลังทำถูกแล้วตามนโยบายเศรษฐกิจ
ครับ
ที่กำลังจะให้ไว้กับภาครัฐและก็ประชาชนคนในแผ่นดินว่าจงกินแล้วให้ตายเถอะ กินแล้วให้ตายเถอะแล้วสมมุติว่าถ้าไม่ตายเศรษฐกิจจะดีไหมอ้าวเวลานี้เนี่ย
แต่ แต่ ครับ ครับ
โรงพยาบาลทั้งหลายเนี่ย ลงทุนเท่าไหร่ขาดคนไข้ เออ
จริงด้วยนะ
กินกินเถอะ
เพราะปกติถ้ามีสติดีๆก็จะพยายามไม่ค่อยไป เข้าโรงพยาบาลจะรักษาตัวเองอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็ถ้าขาดสติเมื่อไหร่โรงพยาบาลเต็มหมอก็มีงานทำหมอก็ไม่ตกงาน เดี๋ยวโรคสมองก็ได้ทำเพราะว่าหัวนอกพื้น มีงานทำอีกแล้วเห็นไหมตรงกับโรคทันที หัวฟาดพื้น เออได้งานทำเนี่ยหมอก็ยังเห็นด้วย เพราะงั้น ปล่อยก็เหอะคุณกลัวก็อย่าไปกินแล้วกัน เรากลัวเราก็อย่าไปกินแต่คนไม่กลัวก็ให้กินกินไปเถอะ เพราะว่ามันเป็นความกลัวของคนที่ ไม่กลัว ความกลัวของคนที่ไม่กลัว คือความกลัวของคนที่ไม่กลัวคือกลัวว่า ธุรกิจจะเจ๊งเศรษฐกิจจะไม่ฟุ่มเฟือยไม่ไม่รุ่งเรือง แล้วพวกนี้ไม่กลัวตาย ความกลัวของคนที่ไม่กลัว
ครับ
คือกลัวว่า จี ดี พี มันจะไม่โต
ครับ
แต่ไม่กลัวว่าคนจะต้องตาย นั่นแหละคือความกลัวของคนที่ไม่กลัว
ถ้าถ้าจะจริงเพราะเหตุผลหนึ่งที่เขาให้ให้ขายต่อครับหลวงปู่ก็คือเพราะว่ากลัวว่าเศรษฐกิจจะไม่ไม่รุ่ง
ก็นั่นแหละมันเป็นเหตุผลหลักเลยไม่ใช่เหตุผลหนึ่ง
นั่นแต่ผมพอฟังหลวงปู่ผมก็เลยเข้าใจว่าตอนแรกผมว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องอะไรพอฟังแล้วผมเข้าใจ
เนี่ยมันเกี่ยวแล้วไง
อ่า
เออก็คุณไม่ได้อยู่ในวงการผีคุณไม่รู้หรอก ผีผีพระพระเนี่ยเขาอยู่วงการเดียวกัน ถ้าอยากรู้มาอยู่ในวงการผีผีพระพระเนี่ยถึงจะรู้ดี ผีพระกับหมอเนี่ย เขาจะชอบ เขาจะชอบเรื่องพวกนี้ เอาจบจบเดี๋ยวปัญญาเดี๋ยวเช็คปัญญากันยุ่งใหญ่ประสาทจะกลับ
เอ๊ะเอ่อส่วนหนึ่งก็คือสิ่งที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่า
ว่า
หลังๆเนี่ยรู้สึกว่าการเล่นน้ำเนี่ยมันรุนแรงขึ้น เพราะผมคิดว่าเพราะอะไรเพราะว่าคนเรามัน
เล่นเล่นน้ำอะไรเล่นน้ำลายหรือเล่นน้ำอะไร เพราะนี่เขาก็เล่นกันรอบทำเนียบแฉะไปหมดแล้ว
เลยไม่รู้จะต่อยังไง
คุณหมอช่วยนั่งห่างๆหน่อยเพราะว่าคุณแทนคุณอาจจะระแวงว่าจะมาเช็คประสาทผมเมื่อไหร่ เออ อ่ะ
ครับ เพราะว่าเออสมัย
เล่นน้ำอะไรเล่นน้ำอะไร
เล่นน้ำสงกรานต์ครับ
อ๋อเล่นน้ำสงกรานต์ถ้าเล่นน้ำสงกรานต์ทำไมมันรุนแรงขึ้นที่จริงเนี่ยสงกรานต์เนี่ยเขามีลำดับในการเล่นน้ำนะคุณแทนคุณ
ครับครับ อืม ครับผม
โบราณเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากการที่ไปมาหาสู่พ่อแม่ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองซะก่อน ไปแล้วก็ไปกราบไปไหว้ท่านขอพรท่านท่านถือว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นพระองค์แรกของลูกเป็นพระสำคัญในครอบครัว แล้วก็เมื่อกราบแล้วก็ก็จะเอาผ้าขาวม้าของขวัญของฝากอะไรไปให้แล้วก็อยู่บ้านทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู แล้วก็รุ่งขึ้นก็จะไปซื้อกับข้าวซื้ออาหารมาเตรียมทำบุญเตรียมประกอบอาหารเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แล้วก็รดน้ำดำหัวสรงน้ำผู้ใหญ่ เอ่ออาบน้ำผู้ใหญ่มีกระดูกบรรพบุรุษก็เอามาทำความสะอาดอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยพ่อแม่ก็จะชวนกันรุ่งขึ้นก็ทำอาหารพิเศษไปวัด
ครับ
ไปใส่บาตร แล้วก็รับศีลฟังธรรม บริจาคทานตามเหตุตามปัจจัยพอตกบ่ายๆเย็นๆแต่ละวัดก็จะมีกิจกรรมสรงน้ำพระ เขาจะแต่งตัวสวยมากทุกคนไปวัดเนี่ยแต่งตัวสวย สรงน้ำพระนี่ถามว่าตรงกันเหมือนกันทุกวัดไหมไม่ตรงกันเพราะแต่ละตำบลแต่ละท้องถิ่นเขาก็จะมีกิจกรรมกำหนดแต่ละวันไม่เหมือนกัน
ครับ
อยู่กำแพงแสน วัดอ้อน้อยสรงน้ำวันที่สิบห้า ต่อมาไปวัดหนองปลาไหลวันที่สิบหกอะไรอย่างเงี้ย ชาวบ้านเขาจะรู้กันว่าเออวันนี้ฉันเที่ยวตรงนี้พรุ่งนี้ฉันไปเที่ยวตรงนู้นอะไรเนี่ย แต่สมัยนี้มันไม่ใช่ วันที่สิบมันก็ลาดกันแล้ว มันแฉะกันไปหมดแล้วกลับมาหาพ่อแม่นี่โทรมมา